สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ก็วันนี้เกมมันอัปเดตกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือจะเพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่ 2 ตัว จะเป็น ซันจิกับแฟรงกี้นะครับผม ซึ่งเขาก็ได้จัดกิจกรรมเข้ามาใหม่ด้วย เพราะว่ากิจกรรมมันจะรีใหม่ทุกๆ 7 วันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูเมนูของกิจกรรมต่างๆนะครับผมว่ามันต้องเล่นยังไงบ้างเนาะก็สังเกตว่าตรงนี้มันจะมีรูปแฟรงกี้ NW ขึ้นมานะครับ ก็คือการที่เราล็อกอินแต่ละวันอ่ะเราจะได้ของไอเทมต่อไอทางซ้ายมือนะครับ ถ้าเราอยากได้ตรงทางขวามือ เราต้องเติมนะครับผม 11.99 เหรียญ ก็คือถ้าเราเติมตรงนี้ ล็อกอินแต่ละวันอ่ะเราก็จะได้รับฝั่งขวามือไปด้วยนะผม ก็คือถ้าปลดล็อกปุ๊บวันแรกก็จะได้ตัวแฟรงกี้เลยนะครับ แต่ผมมองว่ามันยังไม่คุ้มนะครับ 12 เหรียญเลยได้แค่แฟรงกี้แล้วก็ของอีกไม่กี่อย่างเองนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แนะนำให้เติมนะครับในจุดนี้เราไปหาสุ่มเอาดีกว่า อีกอย่างหนึ่งก็แฟรงกี้มันไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนะครับ ส่วนอันนี้รูปโคล่าก็จะเป็นแพ็คเติมเงินนะครับผมแบ่งเป็น 2 แพ็ค 6 เหรียญกับ 22 เหรียญนะครับ อันนี้ก็ยังไม่แนะนำเหมือนกันนะครับผม ซึ่งมันยังคงจะไม่คุ้มเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตรงอีเวนต์ข้างในนะครับ ว่าในนี้มันมีเพิ่มอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ ก็หลังจากที่เลื่อนดูคร่าวๆนะครับ กิจกรรมก็เพิ่มเข้ามาเยอะเลย ส่วนดอกกุหลาบมันออกไปแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะหาได้แล้ว แต่กิจกรรมตัวที่เล่นยังคงอยู่นะครับ แต่ว่าช่องทางการได้รับดอกกุหลาบก็หายไปแล้วนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่เมนูอันที่ 1 ไปเลยนะครับผมที่มันเพิ่มเข้ามาใหม่ อันนี้แพ็คไม่เอาเติมเงิน อันนี้เติมเงินไหมเติมเงินเติมเงินเติมเงิน อันนี้ซื้อ 7 วันแรก ก็โอเคครับผม เริ่มที่จากผลปีศาจตรงนี้เลยก็คือแฟรงกี้อัปเดตนะครับผม ก็คือถ้าเราอัพแฟรงกี้นั้นเป็น 6 ดาว เราก็จะได้ตัวไอที่สุ่มนี้มานะครับผม อัพเป็น 9 ดาวก็จะได้สุ่ม SS อัพเป็น 10 ดาวถึงจะได้สุ่ม SS ขั้นพิเศษขั้นที่ 2 นะครับ ผมมองว่า ไม่คุ้มเหมือนเดิมนะครับผมกว่าเราจะหาแฟรงกี้ได้ก็อีกอย่างก็อย่างที่แจ้งนะครับแฟรงกี้มันไม่ได้โหดขนาดนั้นเนาะมาอันต่อไปกันเลยดีกว่า มาอันนี้ที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ มันจะมีให้เราแลกตัวละครนั่นเองก็มีอยู่ทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ซึ่งข้างในแต่ละตัวมันจะเป็นของแต่ละสาย อย่างเช่นนามิจะเป็นสายของรูปปีกสีฟ้านะครับ ตัวของกราฟก็จะเป็นรูปกำปั้นนั่นเอง เวอร์โก้ก็จะเป็นรูปสีสายสีเขียว มาของไอตัวชิริวนะครับผม รูปหัวใจเนาะ สโมเกอร์ก็จะเป็นรูปสายสีม่วงนะครับ ส่วนลูฟี่ก็จะเป็นสายสีเหลืองนั่นเอง อันนี้มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 6 สายนะครับ ซึ่งเราต้องมีไข่จำนวน 10 ฟองเลยเนี่ยถึงจะได้ไข่นี้หาจากไหน ได้จากที่หมุนแล้วก็ที่สุ่มที่ใช้แก้วกับใช้ตัวของถังนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกัน มันจะมีจุดอยู่เนาะ ก็เริ่มจากสายพิเศษนี้ ใช้ 2 กับ 3 มันใช้เท่ากันหมดเลยไหม อ๋อ ก็ โอเคครับผมสายพิเศษเราจะใช้ตัว5ดาว2ตัวนะครับก็เยอะหน่อยถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะครับผมเราควรแลกมาเลยนะเพราะว่าทุกอย่างในนี้ก็ดีหมดส่วนในตัวนี้เราจะใช้5ดาว1ตัวก็คือตัวสายของอันไหนก็ได้นะครับผมแลกมาผมแนะนำว่าให้เราไปเปิดเอาตัวระดับทั่วไปมาแลกเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ตัวที่อยากแนะนำหลักๆเลยที่จะแลก2ตัวนามิกับเวอร์โก้นี่ก็ควรจะมีนะครับกราฟไม่จำเป็นไม่ต้องแลกก็ได้นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้โหดหรือเราต้องจะแลกเอาผลปีศาจก็ได้นะกับหินเขียวๆเนี่ยเพราะว่ามันมีประโยชน์มันหายากนะครับเพราะฉะนั้นก็แลกมาเลยก็ได้นะครับผมเพื่อที่จะเอาหิน ไอสีเขียวๆเมื่อกี้เนี่ยเนาะอันเนี้ยหินเขียวกับผลปีศาจนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปหมุนแล้วก็ค่อยกลับมาแลกกันถ้าที่หมุนผมพอนะครับ อันต่อไปจะเป็นการซื้ออันนี้มันก็มีร้านค้าพิเศษเข้ามาให้นะครับผมซื้อถัง 1,000 เพชร10 ถังอันนี้ก็ยังไม่คุ้มสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็จะเป็นพวก ชุดที่เราสวมใส่เนาะพวกแต้มอัปเกรดเหรียญกิล แต้มใช้อัพเรืออะไรต่างๆนะครับผมเนี่ยชุดระดับ6ดาว 30,000 เพชรแพงเกินก็ประมาณนี้นะครับร้านค้านี้ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายสักเท่าไหร่ส่วนของที่น่าจะซื้อก็ถ้าเพชรเยอะนะครับผมซื้อ ไอชุดระดับ4ดาวมาไว้ใช้ก็ได้นะครับผม เพราะว่าเพชรเราก็ 10,000 ได้50กับ10กับ100อันนี้ก็เหมือนจะดีอยู่นะแต่ก็ยังไม่คุ้มนะครับผมสรุปเพชรเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาซื้อร้านนี้นะครับผมมองว่ายังไม่ค่อยมีอะไรที่มันคุ้มสักเท่าไหร่เนาะ อันนี้จะเป็นเติมเพื่อรับ VIP นะครับผม ภารกิจรายวันก็ได้นะได้วันละ50แต่ก็ไม่ทันแน่นอน มาถึงที่สุ่มของเราแล้วอันนี้สุ่มโดยใช้ถังนะครับมันก็จะมีไข่มาให้เราแล้วแคนดี้ เขาเรียกว่าไข่แล้วกันเนาะง่ายดีเนาะมันก็จะมีไข่มาให้เรานะครับผมอันแรกได้10อันที่2ได้5เลยแต่อันหลังๆนี้ก็ แหมไม่มีเลยถึงผมมา60เราจะเก็บ60ฟองได้ไหมเนี่ย60อันอันนี้ได้15น่าจะได้แน่นอนหน้าสุ่มใช้แก้วก็จะได้15 20สุ่ม100นึงน่าจะทันนะครับผมน่าจะได้แค่20แล้วก็หมุนวงล้อได้มี15 20 30 40 50โอ้โหน่าจะได้50อ่ะที่หมุนน่าจะไม่พอนะครับผมเราต้องเลือกแล้วแหละต้องมี1ตัวที่เราจะไม่เอานะครับผม ถ้าใครของมาเยอะนะถ้าใครของเยอะมีถัง80ก็น่าจะได้หมดอยู่ ส่วนอันนี้นะครับถ้าเราได้ซันจิ3ตัวอันนี้ต้องสุ่มได้เท่านั้นนะครับผมก็จะได้รับของไอเทมเป็นที่สวมใส่เป็นระดับ4ดาวเนาะเหมือนกันครับแฟรงกี้3ตัว อันนี้ร้านค้าอาคาอินุก็จะมีใช้เหรียญของอาคาอินุเพื่อที่จะมาแลกนะครับเหรียญนี้หาจากไหนและจากกิจกรรมตีบอสอาคาอินุนะครับเราต้องใช้ ไอเหรียญลาวานี้ 20 เหรียญนะครับผมเพื่อที่จะฆ่าอาคาอินุ1ครั้งฆ่าอาคาอินุเสร็จมันจะ random ของให้เราฝั่งซ้ายมือเราจะได้อยู่แล้วชัวร์ๆนะครับผมส่วนฝั่งขวามือมันจะสุ่มออกมาให้เราแค่ชิ้นเดียว 25% โอกาสจะได้ถังอันนึงนะครับผม 40% คือโอกาสที่จะได้แก้ว2อัน แล้วก็ 35% คือโอกาสที่จะได้ของไอเทมสีเหลืองนี้ไอเทมอีเวนต์นะครับข้างในก็จะมีนี่มีชุด มีแต้มกิล 1,000 นะครับผมแต้มอัพตอนเลเวล40 140สิก็จะมีของอัปเกรดต่างๆนะครับผม ถ้าเปิดได้ชุดนี้ก็โคตรมหาดวงเลยมั้งเนี่ยผมว่า ก็โอเคเดี๋ยวรอเก็บไอ้แต้มมาฆ่าบอสกันถ้าแต้มนี้หาจากไหนเหมือนกับหาไข่นะครับได้จากนี่เลยหมุนวงล้อก็ได้รับเล็กๆน้อยๆสุ่มก็ได้นะครับไม่ว่าจะใช้แก้วหรือว่าใช้ถังได้รับหมดเลย ส่วน กำลังบอกส่วนอันสุดท้ายก็คือหมดแล้วนะครับอันสุดท้ายก็จะเป็นร้านของอาคาอินุเราจะได้ผมจะมาลองไล่ให้ดูแบบ ชัดๆอีกทีหนึ่งเลยสุ่มเหรียญนะครับจะได้15ไข่เท่านั้นแล้วก็ลองเลื่อนลงมา ถ้าใครมีอีกมี60ได้บวกมาอีกแค่5ไข่นะครับผม ผมให้สุ่ม60เลยได้มาแค่20ฟองนะครับ ส่วนหน้านี้สุ่มเหล้าสุ่มไป100ได้มาอีก20นะครับเป็น40ถ้าสุ่ม200ก็ไม่ได้แล้วนะครับผมได้40หน้านี้เราต้องหมุนให้ครบเท่าไหร่เนี่ย ยากอ่ะผมว่า หน้านี้ก็ได้อีก20ต้องหมุนครบ300ผมว่า ถ้าสมัครใหม่นะหมุนอ่ะมีสิทธิ์ถึง300นะครับแต่แก้วนี้100ได้ไหมแก้วนี้100ก็น่าจะได้อีกส่วนอันเนี้ย60น่าจะได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมสรุปเลยแล้วกันชัวร์ๆเราน่าจะได้อยู่ที่ประมาณ5ตัวนะถ้าคนที่เล่นใหม่หรือยังไม่ได้ใช้เพชรยังไม่ได้หมุนนะครับผมแนะนำเลยถ้าเราได้สูงสุด เอางี้ดีกว่าผมจะแนะนำตัวที่ควรแลกตั้งแต่ตัวที่1ถึงตัวที่5เลยนะครับผม หลักๆเลยผมแนะนำให้แลกเป็นสโมเกอร์กับลูฟี่ไว้เพราะว่าสายพิเศษระดับ5ดาวหายากมากนะครับส่วนตัวพวกนามิกับเวอร์โก้อะไรอย่างเงี้ยเราสามารถสุ่มหาดูทั่วไปได้ส่วนตัวเนี้ยหายากนะครับแต้มอันนี้เราก็ได้2เหรียญเลยคุ้มค่ามากๆนะครับผมควรที่จะแลกลูฟี่กับตัวของสโมเกอร์มาไว้เพื่อที่จะไว้อัพตัวละครสายพิเศษที่เราจะเล่นในอนาคตนะครับไม่ว่าจะเป็นคุซันหรือลูฟี่เกียร์4โซโลจูโร่นะครับผมอะไรที่มันจะเพิ่มเข้ามาหลังจากนี้มันจะมีแน่นอนนะครับเราก็เก็บไว้ดีกว่าก็สำคัญนะครับแลก2ตัวหลังก่อนตัวที่3แนะนำให้แลกเป็นนามิหรือเวอร์โก้ก็ได้แล้วแต่ใครจะชอบนะครับผม2ตัวนี้พอๆกันลำดับ3กับ4ผมแนะนำเป็น2ตัวนี้นะครับผมส่วนตัวลำดับที่5กับ6แล้วแต่ใครจะชอบอีกเหมือนเดิมนะครับผมระหว่าง ไอตัวของไอเนี้ยได้เท่ากันนะเหรียญ2ไอ ผลปีศาจ2กับเหรียญ1ได้เหมือนกันนะครับผมได้กล่องเงินเหมือนกันเป๊ะแล้วแต่ใครจะเลือกนะครับผมระหว่างกราฟกับชิริวอันนี้ก็เหมือนกันเลยแล้วแต่ว่าเราจะเอาตัวไหนเนาะ1หรือ2อ่ะเอาตัวไหนก็ได้ระหว่างลูฟี่กับสโมเกอร์นะครับ3หรือ4เหมือนกันเอาตัวไหนก็ได้ระหว่างนามิกับเวอร์โก้นะครับผมส่วน5กับ6ก็เป็นเหลือกราฟกับไอตัวของชิริวไว้เลือก choice หลังๆละกันเพราะว่าไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับร้านค้าร้านนี้ที่ผมจะแนะนำให้แลกนะครับส่วนร้านของอาไคนุเราควรแลกอันไหนดีร้านของอาไคนุถ้าเก็บได้ครบ ค่าบอสได้4ครั้งนะครับผมเอามาแลกตัวละครสายที่เราจะอัดก็ได้เพราะว่า6ดาวก็แรกๆหายากนะครับหรือใครที่เล่นเยอะๆแลกตัวละคร9ดาวคุ้มไหมผมมองว่าคุ้มนะ18เหรียญเพราะว่าแรกๆอ่ะเราหายากอยู่แลกตัวนี้มาก็ได้หรือเพราะว่าสายพิเศษอ่ะเราคงจะไม่ได้อัดขึ้นเร็วๆนี้หรอกมัน8เหรียญก็ราคาสูงอยู่นะครับผมแนะนำให้เป็นแลกอันนี้ก็ได้นะครับผม ไอ9ดาวเพื่อที่จะเอามาไว้อัพขึ้น10ดาวของตัวหลักของเรานั่นเองนะครับผมก็มีประโยชน์มากๆเลย9ดาวนี้ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นสายเฉพาะของมันสมมุติว่าเราเล่นสายกำปั้น เราจะอัพขึ้นเป็นระดับ10ดาวนะครับผมเราไม่ต้องใช้สายกำปั้นอย่างเดียวนะเราสามารถใช้สายอื่นๆที่เป็นระดับ9ดาวได้นะครับผมก็คือมันให้รวมได้ยกเว้น6ดาวต้องเป็นสายของมันเองนะครับหรือใครที่แบบ เติมได้ S มา2ตัวแล้วอยากอัด S สูงๆก็แลกเป็นตัวนี้ก็สายกำปั้นไปนะครับผมก็แล้วแต่ว่าใครจะแลกอันไหนเนาะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมรายละเอียดทั้งหมดใครที่สงสัยในส่วนไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางใต้คลิปนี้หรือในเพจของผมนะครับผมชื่อเพจตามชื่อช่องนี้เลยหรือกลุ่มของผู้เล่นคนไทยก็ได้นะครับผมมีผู้เล่นที่มีความรู้เยอะ ก็แชร์ประสบการณ์กันอยู่ข้างในพูดคุยหาเพื่อนได้นะครับผมลิงก์เข้าร่วมกลุ่มอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ก็อย่าลืมกดไว้ด้วยนะครับผมเวลาที่ผมมีกิจกรรมมาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบนี้มีโค้ดมาใหม่หรือมีข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆมาแจ้งจะได้ไม่พลาดนะครับผมและก็อย่าลืมนะครับผมคลิปต่อๆไปอย่าลืมที่จะเข้ามารับชมกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสวัสดีครับ